หรือ และอีกอย่างมีเม้นเข้ามา ทำไมสลิ่ม ชอบรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทำไมชอบทำไมในหลวงในหลวงทำอะไรให้ มึงกูขอตอบคำถามมึงคำนี้หน่อยเถอะ มึงอยากรู้ไหมในหลวงทำอะไรให้ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งยันที่ ที่สิบนี่น่ะ มึงอยากรู้ไหม พระองค์ท่านน่ะเหนื่อยแค่ไหน ทำไมเขาก่อกู้ประเทศชาติออกรบ มาจนทุกวันนี้ประเทศไทยยังเป็นไทยอยู่ มึงเกิดทันกันหรือเปล่ามึงเกิดทันกันหรือเปล่าทำไม มึงรู้ได้ไงในหลวง ไม่เคยช่วยประชาชน มึงไปอยู่กลุ่มไหน มึงไปทำอะไร มึงทำไมถึงกล่าวประนามในหลวงขนาดนี้ โพสแต่ละครั้งเม้นแต่ละครั้งพวกสัตว์สามกีบตีนควาย มึงเคยนึกถึงบุญคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยไหม มึงตามแต่เหี้ยไอ้ทักษิณไอ้ประวิตรไอ้เจียมไอ้อีอี อะไรน่ะอี อะไรที่หนีไปอยู่ฝรั่งเศสน่ะนั่นน่ะพวกนั้นน่ะ ให้มันเอาข่าวแต่จอมปลอม ลงสมองพวกมึง พวกสัตว์สามกีบมึงอย่ากล่าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยของกูถ้ามึงไม่ชอบประเทศไทยมึงก็อย่าอยู่ประเทศไทย มึงเกลียดนักประเทศไทยมึงไป ฮะมึงอยู่ทำไม ถ้ามึงเกลียดมึงไปมึงไปไกลตีนเลย